หากพูดถึงขนมไข่ หาบ ขนมไข่เตาถ่านสงขลาเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าลองมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Aiyarin Channel นะคะ วันนี้สั่งขนมไข่จากร้านหาบ เป็นการทำที่ใช้เตาถ่าน เจ้าดังของถนนบรรทัดทองเลยนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ กัดเข้าไปแล้วหอมเนยมากๆเลยค่ะ ข้างในจะเป็นไส้เนยนะคะ ขอกัด2ชิ้นเลยค่ะ ได้ทานของที่เราชอบมันก็จะฟินๆนะคะทุกคน ลองไปซื้อกันมากินนะคะทุกคน ร้านชื่อหาบขนมไข่เตาถ่านสงขลาเจ้าดังถนนบรรทัดทองนะคะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Aiyarin Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ